ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจออาจารย์สุภานะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง เกี่ยวกับอักษรนะพยัญชนะนะคะเด็กๆ เราเรียกว่าตัวอักษรเคลื่อนที่กล่องที่หนึ่งค่ะเด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้ว่าพยัญชนะไทยนั้นนะมีตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็การสร้างคำการเขียนคำของ คำแต่ละคำนะคะเด็กๆ ค่ะเรามาลองทำกันดูนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาลองเรียนรู้นะคะ การ สร้างคำนะคะจากตัวอักษรเคลื่อนที่นะคะ กล่องที่หนึ่งกันนะคะเด็กๆดูสิคะวันนี้เราจะสร้างคำอะไรดี อาจารย์สุภาเอามาแล้วรูปที่หนึ่งอะไรคะ ม้าค่ะ ม้า มอ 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 อา อา มอ อา มา มาโทม้า เห็นไหมคะ ม้าเป็นเสียงโท มออามา มาโทม้า นะคะ ต่อไปตัวที่สองคืออะไรคะ ไก่ค่ะ ถูกต้องเลย ไก่เขียนไงคะ กอไอไก่ ไก่เอกไก่ กอ ไอ ไม้มลายนะคะ กอ ไอ ถ้าเราเวลาเราเรียกเราเรียกว่ากอไก่นะคะ แต่เราเวลาเราสะกดคำสร้างคำออกเสียงเราเรียกว่ากอนะคะ ไม้มลายเราก็ออกเสียงว่าไอ กอไอไก่ ไก่เอกไก่ค่ะ มีวรรณยุกต์ด้วย ระวังวรรณยุกต์ให้ถูกต้องเลย กอไอไก่ ไก่เอกไก่ นะคะ ต่อไป ตัวต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ เราจะสร้างคำว่าหมู หมู อ้าว หอ หอ มอ หอ มอ อู อูก็เป็นอะไรคะ เป็นตัวสระอยู่ใต้ตัวพยัญชนะเห็นไหมคะหอมออูหมู หอมออูหมู ลองอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆวัว วอ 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 ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศก็จะอยู่ข้างบน วอ วอแหวนอีกตัวหนึ่ง เราเรียกว่าสระอัว เห็นไหมคะ วออัว วัว วออัว วัว เห็นไหมคะเด็กๆ วันนี้เราสามารถเขียนคำได้สี่คำแล้ว หรือเราสร้างคำได้สี่คำแล้ว เห็นไหมคะ มออามา มาโทม้า กอไอไก ไกเอกไก่ หอมออู หมู วอ ไม้หันอากาศ วอ วัว ค่ะ เด็กๆลองไปสร้างหรือไปเขียนคำได้นะคะ และเด็กๆก็จะทำไมคะ ได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มขึ้นมากมายเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะเด็กๆ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้พยัญชนะไทยเพิ่มขึ้นนะคะ ได้เขียนหรือว่าสร้างคำต่างๆ ได้จากพยัญชนะไทยนะคะ ซึ่งเรามีทั้งตัวพยัญชนะนะคะ ตัวสระนะคะ แล้วก็ตัววรรณยุกต์ด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้มาสร้างด้วยกัน ได้เรียนรู้คำเพิ่มขึ้นมากมายนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆลองมาสร้างกันดูนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีตัวพยัญชนะ เด็กๆก็อาจจะใช้เขียนก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ